วัตถุประสงค์ที่ตลาดทรัพย์จัดการประกวดกวีครั้งนี้นะครับว่าตลาดก็ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องมา ห้าสิบ ปี โอกาส ห้าสิบ ปีเราก็จัดเป็นโอกาสพิเศษที่เราอยากจะเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ การบริหารจัดการทางด้านการเงิน และเรื่องการลงทุนต่างๆ นี่ก็คือที่มาของการจัดการอ่าน ประกวดบทกวีเป็นส่วนหนึ่งของงาน ห้าสิบ ปี ตอนนี้ถ้ามีคำถามว่าทำไมจะต้องเป็นการประกวดบทกวี ก็จะเรียนว่าตลาดหลักทรัพย์เราได้ช่วยเหลือสังคมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมาตลอดเวลา เราส่งเสริมงานทั้งด้านศิลปะดนตรีวรรณกรรม แล้วก็การอ่านบทกวีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่อง และเมื่อปีที่แล้วเราจัดงานใหญ่นะครับ จัดงานอ่านบทกวีที่ห้องสมุดมารวย เราก็เลยต่อยอดว่าในเมื่อฟังกวีระดับชาติคนเก่งๆมาอ่านแล้ว เราคงจะมีคนที่อยากจะแต่งบทกวีซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เราก็เลยเปิดโอกาสให้มีการประกวด โดยรับทั้งระดับนักเรียน ระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ประชาชนทั่วไป ให้เงินรางวัลสูงครับ ตลาดหลักทรัพย์เป็นองค์กรใหญ่ เพราะฉะนั้นเราใจป้ำที่จะเปิดโอกาส และเพื่อให้คนประกวดเนี่ยมีทางเลือกมากๆ การตั้งหัวข้อและรูปแบบนี้เราเปิดกว้างนะครับ เนื้อหา ที่จริงก็จะคิดอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้อยู่ในกรอบ ซึ่งเราตั้งไว้ กว้างๆสองหัวข้อนะครับ หัวข้อชื่อทรัพย์งอกงามชีวิต เอาใหม่ ทรัพย์งอกเงยชีวิตงอกงาม นี่เป็นภาษากวีนะครับ หรือตลาดหลักทรัพย์ทรัพย์แห่งชีวิต เพราะฉะนั้นคนแต่งออกมาแล้วเนี่ยจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่เนื้อหาต้องขอให้โยงไปสู่การวางแผนและบริหารเงินเพื่อสร้างความมั่นมั่นคง มั่งคั่งและยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน หรืออีกแนวหนึ่งจะไปสู่บทบาทตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมสร้างอนาคตเพื่อโอกาสของทุกคนก็ได้ อย่างที่บอกนะครับว่ารูปแบบเปิดกว้างจะเป็นกวีที่มีฉันทลักษณ์เป็นที่ยอมรับ หรือไร้ฉันทลักษณ์จะแต่งขึ้นมาใหม่เองก็ได้ หรือเป็นกลเปล่าก็ได้ เราก็ยินดีที่จะรับฟัง นะฮะ และเราก็จะคัดเลือกบท บท กวีที่ดีให้ได้รับรางวัลและจะมีการเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์นะครับ ปกติงานวรรณกรรมเนี่ยคุณค่าอยู่ที่การให้ความรู้และให้อารมณ์ กวีนี่จะช่วยสื่อมากนะครับ คนเก่งก็จะอ่านทันทีก็รู้ว่าเขาอยากจะให้เรารับรู้อะไร และจะกระตุ้นอารมณ์ของเราอารมณ์สุนทรีอารมณ์เพลิดเพลิน อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ นี่คือสิ่งที่เราต้องการทำและเป็นการช่วยวงการวรรณกรรมและวงการ บทกวีด้วยครับอยากจะเชิญชวนท่านครับว่า ถึงแม้ไม่เคยแต่งมาก่อนเราก็ยังแต่งกลอนเปล่าได้ทั้งหมดสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือเนื้อหาจะสื่อถึงอะไรความลงตัวในแง่วรรณศิลป์มันมีความสวยงามไหม มันสื่อคุณค่าให้ความรู้ให้อารมณ์ดีๆหรือเปล่าก็เชิญชวนร่วมกันเยอะๆครับถือว่าการแต่งบทกวีมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งด้วยตัวเองแล้วนะฮะและการส่งมาก็เผื่อเข้าตากรรมการก็ถือว่าเป็นของแถมครับ